ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gear Garage และวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถครอบครัวยอดนิยมที่ยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย นั่นก็คือ Mitsubishi Xpander รถอเนกประสงค์ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ด้วยดีไซน์ที่ดูทันสมัยฟังก์ชันครบถ้วนและสมรรถนะที่เหมาะกับสภาพถนนในบ้านเรา Xpander กลายเป็นตัวเลือกที่หลายครอบครัวไว้วางใจ และในวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทั้งภาพลักษณ์ภายนอก ภายในสมรรถนะความรู้สึกในการใช้งานจริงรวมถึงราคาในตลาดไทยเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพครบแบบชัดเจน ก่อนตัดสินใจเลือกคันที่เหมาะกับการใช้งานของคุณมากที่สุด เมื่อมองจากภายนอก Mitsubishi Xpander ให้ภาพลักษณ์ที่เด่นชัดด้วยเอกลักษณ์ของดีไซน์ Advanced Dynamic Shield ซึ่งเป็นสไตล์ที่เราจะพบในรถของ Mitsubishi หลายรุ่น แต่ Xpander ถูกออกแบบให้ดูทันสมัยขึ้นด้วยเส้นสายคมเข้มและการจัดวางไฟหน้า ไฟ Daylight และไฟท้ายแบบเลดที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกหรูหราและปลอดภัยในทุกสภาพแสง ความสูงของตัวรถทำให้มุมมองขับขี่โปร่งโล่งและให้การควบคุมที่ง่ายขึ้น แม้ว่าตัวรถจะมีขนาดใหญ่สไตล์ เอ็ม พี วี แต่การออกแบบด้านข้างยังคงให้ความรู้สึกคล่องตัว ตัวล้อจะมีขนาดที่เหมาะสมกับตัวรถ ทำให้ภาพรวมดูมั่นคงและมีความเป็นสปอร์ตผสมความเป็นรถครอบครัวได้อย่างลงตัว เส้นโค้งของตัวถังถูกปรับให้มีความลื่นไหลมากขึ้นเพื่อลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพในเชิงสมรรถนะ ตัวรถดูมีความทันสมัยและเป็นมิตรกับผู้ใช้ทุกช่วงวัย เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวหรือคนที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ขับง่ายและโดดเด่นในดีไซน์ มาถึงด้านหลังของรถไฟท้ายเลดแบบใหม่ให้ความรู้สึกมีมิติและช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาขับกลางคืน การออกแบบท้ายรถเน้นเครื่องหมายของความกว้าง ให้การโหลดสัมภาระทำได้สะดวกมากขึ้น ฝากระโปรงท้ายเปิดได้กว้าง และเมื่อพับเบาะแถวหลังลงจะได้พื้นที่เก็บของที่ขยายขึ้นอย่างมาก เหมาะกับการเดินทางแบบครอบครัวยาวๆ หรือกิจกรรมที่ต้องพกสัมภาระจำนวนมาก เส้นสายด้านหลังดูแข็งแรงแต่ยังคงรักษาสไตล์เรียบหรูตามแบบฉบับของรถครอบครัวระดับพรีเมียม เมื่อเดินเข้ามาภายใน Mitsubishi Xpander จะรู้สึกได้ทันทีถึงความกว้างขวางและการจัดวางพื้นที่อย่างใช้งานได้จริง เบาะนั่งทั้ง สาม แถวถูกออกแบบให้รองรับการนั่งในทุกตำแหน่ง โดยแถวกลางสามารถพับและปรับเลื่อนเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้แถวหลังได้ตามสถานการณ์ วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารเป็นแบบ soft touch ในหอลายจุดทำให้สัมผัสมีความนุ่มนวลและดูดีมีระดับ การตกแต่งภายในให้โทนสีที่รู้สึกสะอาดตาและหรูหราขึ้นกว่าเดิม แผงคอนโซลหน้าออกแบบให้ใช้งานได้ง่าย ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางในตำแหน่งที่เข้าถึงได้สะดวก หน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเดินทางมีความสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศแบบดิจิทัลให้ความเย็นทั่วถึงและทำงานได้ดีในอากาศร้อนของไทย เบาะหลังมีช่องแอร์แยกให้ผู้โดยสารสามารถปรับความแรงลมได้ตามต้องการ ตำแหน่งคนขับถูกออกแบบให้ให้ทัศนวิสัยโปร่งกว้าง มองทางได้สบายไม่รู้สึกอึดอัดมาตรวัดแสดงผลชัดเจนการบังคับพวงมาลัยมีความแม่นยำและน้ำหนักพวงมาลัยกำลังดี ไม่เบาหรือหนักจนเกินไปเหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล การนั่งภายในห้องโดยสารรู้สึกสบายและเงียบ แม้ในความเร็วสูงห้องโดยสารยังคงเก็บเสียงได้ดีพอสมควร ทำให้ผู้โดยสารสามารถพูดคุยหรือพักผ่อนได้อย่างสบายตลอดการเดินทาง ด้านสมรรถนะ Mitsubishi Xpander ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรให้กำลังที่เหมาะกับการใช้งานทั่วไป การเร่งแซงในเมืองทำได้ดีและประหยัดน้ำมัน ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงให้ตอบสนองนุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงความมั่นคงเวลาวิ่งบนถนนครุขระ จุดเด่นที่สุดคือความนุ่มของช่วงล่างที่หลายคนประทับใจ ทำให้การเดินทางไกลไม่เหนื่อยล้าเกินไป ระบบเบรกตอบสนองดีและมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ด้านความปลอดภัยก็มีระบบช่วยเหลือครบ เช่นระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบเสริมความปลอดภัยที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยทั้งคนขับและผู้โดยสาร ในเรื่องราคาของ Mitsubishi Xpander ในตลาดประเทศไทยรุ่นมาตรฐานมีราคาเริ่มต้นอยู่ในช่วงประมาณที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับครอบครัวทั่วไป ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันและวัสดุที่หรูหรากว่าเดิม ราคาจะสูงขึ้นตามความคุ้มค่าที่ได้รับ โดยรวมแล้ว Xpander ถือว่าเป็นหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่คุ้มค่าในด้านดีไซน์ ฟังก์ชัน และการใช้งานจริง เหมาะกับผู้ที่มองหารถสำหรับทั้งครอบครัวและการใช้งานประจำวันที่ต้องการความสะดวกสบายและความทนทานในระยะยาว สำหรับใครที่กำลังเลือกรถยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งความสวยงาม ความกว้างความปลอดภัยและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูงเกินไป Mitsubishi Xpander ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในปีนี้ และเป็นรถที่ให้ความรู้สึกมั่นใจในทุกการเดินทาง หากคุณต้องการรถที่พร้อมสำหรับชีวิตประจำวันและพร้อมสำหรับทุกเส้นทาง Xpander คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม และทั้งหมดนี้คือรีวิวฉบับเต็มจาก Gear Garage หวังว่าจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นและเลือกสิ่งที่เหมาะกับครอบครัวของคุณมากที่สุด